มาเด้อค่ะ หอยล่อหอยค่ะ กลางซะเก้าสิบองศานะคะ
มีเท่าไหร่
ล่อ
ไม่ มีเท่าไหร่
ล่อหอยใหญ่ๆนะคะ เนี่ยนี่ อยากให้ดูมากเลย
อืม
ล้วงตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
ล้วงตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
ล้วงไม่ได้ ล้วงไม่ได้ Nitsayas Kanal จ้า
มือเอื้อมไม่ได้
วันนี้เราจะไปเก็บหอยแมงภู่กันนะคะ นิดปั่นจักรยานออกจากบ้าน สะพายเป้แล้วก็มีดอันเล็กๆนะคะ เราจะไปเก็บหอยแมงภู่กันนัดเพื่อนไว้นะคะ บ่ายสองโมง ใกล้จะถึงทะเลแล้วนะคะ ปั่นมาได้ประมาณห้านาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ทะเลนะคะ มาถึงทะเลแล้วนะคะ ท่าจอดเรือค่ะ ท่าจอดเรือ สวัสดีค่ะ Nitsayas Kanal นะคะ วันนี้มาเที่ยวทะเลค่ะ อันนี้จะเป็นท่าจอดเรือนะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นอู่ซ่อมเรือค่ะ นั่นก็จะเป็นอู่ซ่อมเรือนะคะ เรือใหญ่มาก ที่แถวนี้จะเป็น private นะคะ เป็นที่จอดเรือเดินเที่ยวค่ะ วันนี้เงียบมาก ไม่มีคนเลยนะคะ เพราะว่าเขาไปทำงานกันค่ะ วันนี้มากับน้องเควินนะคะ หลับไปแล้ว ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นที่ตกปลานะคะ ที่ยื่นออกมาตรงนู้นน่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ มีนกด้วย แต่ว่าไม่ได้เอาอาหารมาให้นกนะคะวันนี้ ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ มาค่ะ นิดพามาชมหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆนะคะ เขาก็จะจับอยู่ตามโขดหินอย่างนี้นะคะ เก็บเอาแบบง่ายๆเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก หอยใหญ่มากค่ะ มาโชว์หอยค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยค่ะ เขาก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ โอ้ วันนี้ราบปากนะคะ เยอะมากนะคะ ได้ประมาณสิบกิโลแล้วค่ะ เก็บเอาอย่างนี้นะคะ ก็เอื้อมมือลงไปแล้วก็ตัดหนวดเขานะคะ แล้วก็ใส่ถุงที่ตรงนี้นะคะ เป็นที่ส่วนบุคคลค่ะ เรียกง่ายๆว่าเรามาขโมยของเขานะคะ ไม่ใช่นะคะ ที่นี่เขาให้กินฟรีนะคะเพื่อนๆ มีหอยจุ๊บด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้จะเก็บหอยจุ๊บไปกินกับส้มตำนะคะ ดูสิ เยอะเลย ที่แถวนี้นะคะ สองคนนะคะ นิสยากับยุนยันนะคะ หอยบริเวณนี้เราได้สัมปทานหมดแล้วนะคะ สามารถเก็บได้เพียงแค่สองคนค่ะ และก็คาดว่าวันนี้เราจะเก็บกันที่นี่หมดนะคะ คนละประมาณสิบห้ากิโลค่ะ
คนอื่นไม่ต้องมาเอา
คนอื่นไม่มีสิทธิ์มาเก็บนะคะ เพราะเราเก็บหมดแล้ว ต้องไปหาที่ใหม่นะคะ สวยงามค่ะวันนี้ เราใช้เวลากันเก็บหอยอยู่ที่สองชั่วโมงนะคะ ลูกเต้านี่เราไม่ดูค่ะ ให้นอนอยู่บนรถเข็นนะคะ หลับสบายได้ยินเสียงนก นอนหลับไปแล้วค่ะ บรรยากาศดีนะ แถวแถวนู้นก็จะเป็นบ้านนะคะ บ้านคนรวยทั้งนั้นเลยอยู่ฝั่งเนี้ย หลังละหลายๆล้านทั้งนั้นเลยค่ะ อยู่ติดอ่าทะเล วิวทะเลอย่างสวยงาม มาดูค่ะ มาดูหอยนะคะ
นี่เห็นไหม
เยอะมาก หอยนางรมตัวใหญ่มากค่ะ โอ้โห ได้เยอะจริงๆ กะว่าเราจะเก็บกันให้เต็มถุง <laughs> ถุงเบอร์ใหญ่ๆนี้นะคะ เราถึงจะกลับบ้าน
เก็บไปขายหมู
ใครจะซื้อติดต่อได้นะคะ มาเด้อค่ะ หอยล่อหอยค่ะ กลางซะเก้าสิบองศานะคะ
มีเท่าไหร่
ล่อ
ไม่มีเท่าไหร่
ล่อหอยใหญ่ๆนะคะ เนี่ยนี่ อยากให้ดูมากเลย
อืม
ล้วงตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
ล้วงตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
ล้วงไม่ได้ <laughs> ล้วงไม่ได้นะคะ
มือเอื้อมไม่ได้ค่ะ
โอเค เอาตรงนี้นะคะ อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้ยเอ้ยได้ยินเสียงมันเด็ก
นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ใหญ่มาก โอ๊ย กลัว กลัวจะหล่น โทรศัพท์จะหล่น เห็นไหมคะเพื่อนๆ หอยนางรมค่ะ ตัวใหญ่ๆเนาะ เยอะมาก สะออน สะออนมาเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พอแล้ว